สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาเช้าวันนี้อยู่กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยอธิบดีกรมควบคุมโรคได้แถลงข่าวกรณีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค แถลงข่าวกรณีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครติดเชื้อโควิด สิบเก้า และนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิด ได้กักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคได้กล่าวว่าเมื่อพบผู้ติดเชื้อจะต้องติดตามผู้ที่สัมผัสซึ่งนิยามของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและผู้ที่ติดเชื้อคือ หนึ่ง มีอาการไอจามใส่กันเนื่องจากไม่ใส่หน้ากากอนามัย สอง พูดคุยใกล้ชิดไม่เกิน หนึ่ง เมตรโดยไม่ใส่หน้ากากอนามัย สาม อยู่ในสถานที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกเช่นรถตู้ห้องประชุมบางสถานที่ในระยะ ห้า เมตรเกิน สิบห้า นาทีถ้าหากไม่ใส่หน้ากากอนามัยความเสี่ยงจะมากขึ้นเมื่อรู้ว่าตนเองเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็จะต้องกักตัวและตรวจที่ห้องปฏิบัติการเพื่อหาเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข
ก็คงให้พวกเราเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับ นะเพราะท่านตั้งใจทุ่มเททำงานในพื้นที่อย่างหนักลงมาในพื้นที่โดยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย นะครับ รวมทั้งจริงๆแล้วท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับนะแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่ทางจะมีภาวะแทรกซ้อนได้เพราะฉะนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะดูแลท่านอย่างดีนะครับนะ สำหรับประการที่สองนะครับโดยเฉพาะท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับผลไม่พบเชื้อนะครับก็ยืนยันตามที่ท่านสาธิตได้พูดถึงนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามครับ เวลาเราพบผู้ติดเชื้อสิ่งที่ตามมาก็คือการติดตามผู้สัมผัสนะครับนิยามของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็คือหนึ่งมีการไอจามใส่กันก็แปลว่า ไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะครับหรือหน้ากากผ้าอันที่สองมีการพูดคุยใกล้ชิดไม่เกินหนึ่งเมตร นะโดยไม่ใส่ หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะครับอันที่สามอยู่ในสถานที่ ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกอย่างเช่นรถตู้ ห้องประชุมบางอย่าง นะครับในระยะห้าเมตร เกินสิบห้านาที นะครับและถ้ายิ่งไม่ใส่แมสด้วยความเสี่ยงก็จะเยอะขึ้นนะครับนั่นคือนิยามของ ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ที่ติดเชื้อ นะครับถ้ามีผู้ติดเชื้อเราก็จะถ้าจำกันได้นะครับก็จะหาวงว่าใครที่อยู่ใกล้ชิดและเป็นสัมผัสเสี่ยงสูง สิ่งที่ต้องดำเนินการสำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็คือ จะต้องมีการกักตัวแล้วก็ตรวจทางห้องปฏิบัติการ นะครับซึ่งอย่างกรณีท่านรองนายก ท่านก็ได้ตรวจทางห้องปฏิบัติการไปหนึ่งรอบแล้วนะครับผลเป็นลบแต่ไม่ได้แปลว่าผลเป็นลบอย่างเดียวแล้วจบนะครับอย่างที่ท่าน สาธิตได้พูดถึงนะครับเราจะต้องมีการกักตัวนะครับหรือที่เรียกว่า self isolation อีกสิบสี่วันและท่านก็จะมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการเป็นระยะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆนะครับที่ท่านไม่ปกปิดข้อมูล นะครับมีการ แจ้งอย่างเปิดเผยนะครับและทราบว่าท่านก็แสดงเจตจำนงเดี๋ยวจะมีไทม์ไลน์ ให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างที่ดี สำหรับ ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขท่านอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีมาตรการในการตรวจทางห้องปฏิบัติการซึ่งเข้าใจว่าผลคงจะออกเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะมีมาตรการดำเนินการต่อไปก็คือดูว่าใครเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำนะครับแล้วก็จะดำเนินการมาตรการตามที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ครับ
อธิบดีกรมควบคุมโรคได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทันทีในรอบแรกเป็นการตรวจเบื้องต้นเพื่อให้เกิดความสบายใจกับตนเองครอบครัวและบุคคลรอบข้างว่าไม่ติดเชื้อมาก่อนและไม่สามารถแพร่เชื้อได้
ขอ อนุญาต กลับบ้านไปฉลองปีใหม่นะครับปราศจาก โรคโควิดนะครับปราศจาก
แต่ที่ตรวจเบื้องต้นอันนี้เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ติดเชื้อมาก่อนรวมทั้งครอบครัวท่านจะได้สบายใจด้วยถ้าสมมุติเราไม่ตรวจวันนี้แล้วเราไปตรวจวันที่สามพอวันที่สามอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับไม่ว่าใครก็ตามสมมติวันที่สามผลเป็นบวกก็จะเกิดคำถามแล้วล่ะว่าไอ้วันแรกที่สัมผัสจะต้องตรวจไหมเพราะฉะนั้นการตรวจทันทีจะทำให้บุคคลรอบข้างท่านในช่วงก่อนหน้านี้สบายใจว่าไม่ติดแน่เพราะไม่มีเชื้อไม่มีเชื้อแปลว่าไม่แพร่เชื้อให้ใครนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจอันดับแรกนี่มีความสำคัญมากนะครับ
เราขอให้ทุกคนได้ป้องกันตัวเองตามมาตรการของกรมควบคุมโรคและกระทรวงสาธารณสุข ส่วนนี้จะเป็นการช่วยประเทศได้อย่างมาก ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ผมเข้าใจว่าทุกคนก็ตระหนักแล้วนะครับและการหลีกเลี่ยงที่จะไปอยู่ในสถานที่ชุมชนและก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นการแพร่ระบาดเชื้อ และโดยสถานการณ์นี้เราก็เห็นภาพว่ากระทรวงสาธารณสุขทำงานหนักนะครับและอยู่หน้างาน บังเอิญถ้าเกิดมีผลทำให้ผู้บริหารบางคนที่ต้องมี ติดเชื้อหรือแสดงผลเป็นบวกเนี่ยนะครับก็จะต้องเราเตรียมแผนเรื่องของ ท่านรองอธิบดีหรือเราเตรียมแผนว่าคนที่จะมาทำงานทดแทนนะครับที่จะไป จัดการหรือไปดูแลหน้างานและให้ขวัญกำลังใจของคนหน้างานนะครับเป็นแผนสำรองไว้แล้วอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับที่สำคัญผมอยากจะให้ผมขอเชิญชวนนะครับรณรงค์ว่าพวกเรา ช่วยกัน รณรงค์ในโซเชียลมีเดียว่า save คนทำงานสู้โควิดนะฮะจะได้เป็นขวัญกำลังใจ ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าที่ระยองเราก็ชุลมุนมากครับเราก็ตรวจเชิงรุกเจ้าหน้าที่เราต้องระดมมาจากทุกอำเภอมาช่วยกันปรากฏว่า เขาทำงานตั้งแต่ สิบโมงนะครับสองทุ่มก็ยังไม่เสร็จเจ้าหน้าที่ต้องมาสรุป ข้อมูลนะครับหรือทำงานต่างๆเจ้าหน้าที่ทำงานหนักมากนะครับอันนี้ผมว่าขวัญกำลังใจโดยที่ไม่ต้องมีอะไรอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะให้กำลังใจกัน ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ช่วยกันเซฟคนทำงานสู้โควิดครับ